อ่าครับผมสวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องเพนียดนกเขาใหญ่นะครับ เพนียดนกเขาใหญ่นะครับ จะแบ่งออกได้หลายชนิดนะครับ <coughs> มีทั้งชานเดียวสองชาน เสือหน้าเดียวเสือสองหน้า แล้วก็เหยียบคอนบนนะครับ อันนี้จะเป็นชานเดียวนะครับ มาดูกันคร่าวๆนะ ลักษณะการทำงานนะครับ จะเป็นขอเกี่ยวนะครับ เดี๋ยวมีคอนหน้านะครับ เวลานกเหยียบก็จะฟาดนะครับ อ่ากลไกของเพนียดนะครับ มาดูกันชัดๆนะครับ นี้จะเป็นระบบกระเดื่องนะครับ เป็นกระเดื่อง เวลากระเดื่องเลื่อนขึ้นเลื่อนลง ขอจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ การดัดขอก็มีส่วนสำคัญนะครับ จะทำให้เพนียดลั่นง่ายลั่นยากอยู่ที่การดัดขอนะครับ อันนี้ให้ดูชานเดียวกันนะครับ ส่วนอันนี้ครับ อันต่อไปนะครับ จะเป็นสองชาน แต่ยังไม่เสร็จดีนะครับใบนี้ ไว้รอชมกันอีกทีนะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปผมจะมาแนะนำขั้นตอนการ ขึ้นเพนียด จะทำอย่างไรให้ทำเพนียดได้อย่างมืออาชีพนะครับ ความสมบูรณ์ความสมบูรณ์นะครับ การเข้าลวด รัดลวดนะครับ การ ต่อลวด พันอย่างไร ให้แนบสนิทเลยนะครับ ดูไม่มีรอยเลยนะครับ ใครที่อยากเป็นงานเพนียดนะครับ กดติดตามไว้นะครับ ผมจะมีคลิปออกมาสอนทุกขั้นตอนเลยนะครับ ตั้งแต่ขึ้นอกเลย ขึ้นอกพันสปริง ยกซุ้มนะครับ ทำยังไงให้ได้ลูกกรงที่กลม ตามอย่างที่เราต้องการนะครับ อันนี้จะเป็นทรงดอกบัวนะครับ จะเอากลมก็ได้ ทรงไหนก็ได้ครับ แล้วแต่เราต้องการ ด้วยการขึ้นนะครับ อันนี้ คันยกจะเป็นไม้นะครับ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นอกที่เราขึ้นไว้ทำใบต่อไปนะ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการขึ้นอีกทีหนึ่ง การแทงลายครับ ลายเพนียดสวยๆทำยังไง ใช้ใช้อุปกรณ์อะไรนะครับ เดี๋ยวจะมีมาแนะนำกัน ยังไงให้กดติดตามไว้แล้วกันนะครับ รับรองผมมีขั้นตอนมาให้ เป็นทุกคนครับ และสามารถทำได้อย่างมืออาชีพ ปลายนะครับ ปลายจะเป็นคันชักนะครับ คล้ายๆคันไถ คล้ายๆหัวคันไถนะครับ ลองดูมาลองดูกันนะครับ ทำง่ายครับไม่ยาก อุปกรณ์ก็ไม่ได้มากมายอะไร อันนี้ลวดนี้ก็มาจากเศษวัสดุเหลือใช้นะครับ ขึ้นชานสานตะข่าย สานชานลวด ชานตะข่ายแล้วแต่ความพอใจความถนัดครับ วันนี้ก็พรุ่งนี้น่าจะเสร็จนะครับ หรือใครอยากรู้รายละเอียดด้านใน ก็ข้อความไว้เลยครับ คอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวผมจะมาตอบนะครับ ทุกข้อความ อยู่ใกล้มาเรียนโดยตรงได้ครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น ยินดีสอนครับ อันนี้ เป็นงาน ช่างหม่องชลประทานวังน้อยนะครับ เป็นคนสอน เป็นสอนคำสอนทุกขั้นตอน อันนี้งานก็จะใกล้ๆเคียงกันครับ รูปทรงจะคล้ายๆกัน ถือว่าเป็นอาจารย์ใหญ่เลยนะครับสำหรับช่างหม่อง และคนที่ติดตามช่างหม่องนะครับ จะรู้ว่างานช่างหม่องเป็นยังไง คุณภาพงาน อันนี้เป็นไม้โมกมันนะครับ อายุการใช้งานก็จะ สั้นกว่าพวกไม้ประดู่ไม้พยุง ถ้าไม้พยุงหรือไม้ประดู่ หากมีการเก็บรักษาดีๆ สามารถอยู่ได้ถึง ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะครับ อยู่ในการใช้งานครับ ทนไม่ทน ใบนี้ก็น่าจะมีสัก ห้าถึงเจ็ด ปีครับ น่าจะอยู่ได้ ก็วัสดุก็อาจจะเสื่อมโทรมไปตามสภาพ แต่ก็สามารถซ่อมแซมได้ครับ ลูกกรงแข็งแรงครับ แน่นหนา ไม่ต้องกลัวครับ ก็มาจบกันแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปหน้าผมจะมาสอนวิธีการขึ้นนะครับ ยังไงฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ